สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่งานเทศกาลท่องเที่ยวกัญชานะครับที่สยามเลเจนด์หรือว่าตอนนี้นะครับเขาปรับชื่อใหม่เป็น Cannabis Land หรือว่าทุ่งกัญชาหรือว่าดินแดนแห่งกัญชานั่นเองนะครับซึ่งมีการ จัดงานนะครับนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชาหรือผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากกัญชากัญชงนะครับนำมาแสดงที่นี้นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะมีหลากหลายเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับในงานซึ่งมีผลิตภัณฑ์กัญชานำมา แสดงเป็นจำนวนมากนะครับมีหลากหลายมากนะครับสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นนะครับอย่างไวน์กัญชงนะครับ หลายๆอย่างนะครับซึ่งสารสกัดจากกัญชาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสารที่ทำให้อารมณ์ดีนะครับมีความเพลิดเพลินนะครับทำให้นอนหลับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศและไปชม ทุ่งกัญชานะครับ ของบริษัทณุศา ซี เอส อาร์ นะครับซึ่งจะ พาท่านเข้าไปสู่ดินแดนแห่งกัญชาไปติดตามกันเลยครับ ครับเดินเข้ามาก็ ในงานนะครับก็เริ่มต้นที่นี่เลยนะครับนี่ครับ ต้นกัญชานะครับ หลังจากที่มีการปลดล็อกนะครับเรื่องกัญชาเปิดเสรีกัญชาให้ประชาชน ได้ ปลูกนะครับใช้เองปลูก ขายต้นได้แล้วนะครับ นี่ครับทางณุศา ซี เอส อาร์ นะครับก็ได้จัดงานเทศกาลท่องเที่ยวกัญชาขึ้นนะครับเนี่ยครับบรรยากาศเป็นไปด้วย ความคึกคักนะครับ มี ผลิตภัณฑ์จากกัญชานะครับนำมาจำหน่ายนำมาออกร้านเป็นจำนวนมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กาแฟกัญชานะครับ ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับมีกาแฟดำมีกาแฟดิบนะครับมี สารสกัดจากกัญชานะครับตัวนี้ซึ่ง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น สารสกัดนะครับที่ทำให้คนอารมณ์ดีนะครับนอนหลับสบายนะครับ
สมุนไพรกัญชาสเปรย์พ่นคอเนี่ย
ครับมีสเปรย์พ่นคอนะครับก็มีสินค้าหลากหลายนะครับที่นำมา โชว์มาขายในงานนี้นะครับ ว่า ตรงนี้จะนอกจากกัญชาแล้วนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ กระท่อมนะครับ
กัญชา
นี่ครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของงานเทศกาลท่องเที่ยวกัญชานะครับที่ เลเจนด์สยามเลเจนด์นะครับหรือว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็น Cannabis Land นะครับ แหล่งปลูกกัญชาขนาดใหญ่นะครับ ของบริษัทณุศา ซีเอสอาร์ นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการจัด งานเทศกาลท่องเที่ยวกัญชานะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์กัญชานะครับซึ่ง เนี่ยครับนำมาออกร้านนำมาโชว์นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ นี่ครับ เป็นผลิตภัณฑ์สบู่ใช่ไหมครับสบู่จากกัญชาซื้อสบู่จากกัญชงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าครับเป็นสบู่กับ กัญชงนะครับเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นตัวด้านในของสบู่
สามารถอันนี้
ครับ
กินนะเนื้อสบู่คือสามารถใช้ได้นานค่ะประมาณแบบเป็นเดือนนะคะคือใช้แล้วไม่เละ
ครับ ครับ ครับ
ของเราจะเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดนะคะ เป็นจากน้ำมันจากพืชทั้งหมดเลย ใช่
ครับ
แล้วก็แพ็กเกจจิ้งก็เป็นกระดาษทั้งหมดก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
ค่ะ เจอกันค่ะพี่น้อง นี้วันนี้เหรอ ลองชิมก่อนได้นะคะ
ครับก็จะเป็น น้ำจากกัญชานะครับเนี่ย
กับพี่คอฟโคลาค่ะ ใช้ผสมเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ได้ค่ะ ไม่แข็งไม่เมานั่งได้นานค่ะ ทานอร่อยค่ะ หนึ่งขวดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับนี่ก็คือ น้องก็บอกว่านะครับกินแทนเหล้าได้ไม่แห้งกินกับเหล้า
แข็งเมาค่ะ
นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโซดากัญชาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคราฟโซดากัญชาค่ะ
ครับ
เรารับผลิตรับ โอ อี เอ็ม ด้วยค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้นะจะเป็นน้ำกัญชานะคะ มีอย.เจ้าแรกนะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยค่ะ จากกินกุมิค่ะ ออเดอร์เร็วจังค่ะ
นี่ก็คือไวน์กัญชงนะครับในเมื่อมาถึงที่แล้วนะครับผมก็จะ ขอลองก่อนนะครับว่าดูจากขวดนะครับขวดจะเป็นนี่ครับลักษณะนี้นะครับ
อา นี่ครับ
ขวดยาวๆนะครับ
ครับผม
แต่ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอชิมนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ
อา นี่
อันนี้เป็นไฟโฟมของ
ก็รสชาติก็เหมือน เหมือนไวน์ขาวทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็เป็นรสชาติอีกก็รสชาติดีนะครับอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้รู้รสนะครับ ต้องกินเป็นขวดถึงจะรู้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะกลับมากินสักขวดหนึ่งตอนนี้ขอชิมแค่นี้ก่อนครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากกัญชงนะครับเนี่ยครับผลิตภัณฑ์จากกัญชงแบรนด์เฟิร์ส พลัสนะครับ ซึ่งเนี่ยครับเริ่มต้นตั้งแต่นี่ ไวน์ กัญชงนะครับซึ่งผมได้ชิมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผง ผงปรุงรส กันโอชานะครับนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเซรั่มนะครับมี หลายๆอย่างนะครับผลิตภัณฑ์ นะครับดูจากหน้าน้องก็รู้ครับเพราะว่าน้องก็ใช้กัญชงอยู่หน้าก็จะเนียนประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะลองชิมชากัญชงไวน์กัญชงก่อนได้นะคะ
ครับ
ลองชิมก่อนได้นะคะ
นี่ครับ
ไวน์เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับไวน์อร่อยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องกลับมาทานสักขวดหนึ่ง
ได้
ตัวนี้น้องเขาบอกว่าขายดีมากนะครับไวน์กัญชงนะครับ
เมื่อเช้าหมดไปแบบหนึ่งลัง
ครับ
เลยภายแบบไม่กับตา
หนึ่งลังหมดภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อเช้า
ลองชิมไวน์ดูนะคะตัวเอง
ครับ ครับนี่ก็จาก
วัยรุ่นอย่างเรา
แบรนด์ First Plus นะครับก็อีก ผลิตภัณฑ์สบู่มีสบู่ล้างหน้านะครับสบู่กัญชา
คุกกี้กัญชาค่ะตัวนี้
อ่า คุกกี้กัญชานะครับ
แต่ไม่เป็นเหมือนข่าวไม่เมา
เทียนหอม ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยาชงสมุนไพรนะครับลดไขมันสำหรับคนที่มีไขมันเกินนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะหุ่นดีนะครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีนี่ครับสาร สารสกัดนะครับ วันนี้ก็มีเทศกาลท่องเที่ยวกัญชานะครับ ก็ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากกัญชานะครับก็ แวะมาเดินชมได้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะครับ แต่คลิปวิดีโอนี้ออกไปก็งานน่าจะจบแต่ว่าที่นี้เขาจะมีกิจกรรมตลอดนะครับที่ สยามเลเจนด์นะครับหรือว่า Cannabis Land นะครับ นี่ครับบรรยากาศในการชมผลิตภัณฑ์นะครับเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ หลังจากที่มีการ ปลดล็อกนะครับ กัญชากัญชงเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศ ในการเรียนรู้บรรยากาศในการศึกษาเกี่ยวกับกัญชากัญชงนะครับก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ ตรงนี้ก็ก็จะเป็นตู้หยอดเหรียญนะครับ ตู้หยอดเหรียญกาแฟนะครับ ซึ่งสามารถที่จะมากดนะครับ เป็นตู้กดกาแฟอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นกาแฟ กาแฟ ร้อนผสมชากัญชานะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของงานเทศกาลท่องเที่ยวกัญชานะครับ ที่สยามเลเจนด์หรือว่า Cannabis Land หรือว่าอาณาจักรแห่งกัญชานะ